อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่หนึ่งอธิกรรมหรือภิกขุวิภังค์เล่มหนึ่ง ว่าโดยตติยปาราชิกตอนอานาปานสติตอนต้น การที่ 46 คัมภีร์อธิกรรมหรือภิกขุวิภังค์ว่าด้วยตติยปาราชิก ตอนอานาปานสติตอนต้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะถาธัมเพ นิพันธยะวัชชัง ธัมมังนโรอิทะพันไทเยวังสกังจิตตังสติยารามเนทันหันติณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระวินัยปิฎกเทศนามหาวิถารนัยไตรภาค กันที่ 46 ว่าเรอานาปานสติตอนต้นตามอรรถกถาสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนอรรถกถาดำเนินความตามอรรถกถา ที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้น แห่งเทศนานั้นว่าที่เจริญอานาปานสติที่เหมาะนั้นได้แก่ป่า หรือโคนต้นไม้หรือที่ว่างจากบ้านเรือนแห่งใดแห่งหนึ่ง ซึ่งปราศจากกามารมณ์ทั้งหลาย เพราะเหตุใดจึงว่าอย่างนี้เพราะเหตุว่า ธรรมดาจิตของสัตว์โลกทั้งหลายย่อมติดอยู่ในกามารมณ์ทั้งหลายมีรูปร่างเป็นต้นมาตลอดกาลนานแล้ว จิตของภิกษุที่ซ่านไปในอารมณ์ทั้งหลายมีรูปเป็นต้นมาตลอดกาลนานนั้น ย่อมไม่ประสงค์จะขึ้นสู่อารมณ์แห่งสมาธิอันเกิดด้วยสติที่กำหนดลมหายใจเข้าออก มีแต่จะวิ่งไปนอกทางเปรียบเหมือนเกวียนที่เทียมด้วยโคโกงฉะนั้น ลูกโคที่ยังดื่มน้ำนมของแม่โคโกงบุรุษที่ประสงค์จะฝึกหัดให้หายโกง ก็พรากลูกโคนั้นเสียจากแม่ นำไปผูกไว้ด้วยเชือกที่เสาใหญ่ ในที่ใดที่หนึ่งแล้วลูกโคนั้นก็วิ่งรอบเสานั้น วิ่งวนรอบเสานั้นแต่เมื่อไม่อาจจะหนีไปได้ก็ต้องสงบอยู่ที่เสานั้นฉันใด ภิกษุผู้ประสงค์จะฝึกหัดจิตที่ไม่ดี ที่เจริญขึ้นด้วยการดื่มรสแห่งอารมณ์ มีรสแห่งรูปเป็นต้นตลอดกาลนานก็พรากจิตเสียจากอารมณ์มีรูปเป็นต้นแล้วก็เข้าไปสู่ป่าหรือโคนต้นไม้หรือที่ว่างจากบ้านเรือนแห่งใดแห่งหนึ่งแล้วก็ผูกจิตด้วยเชือกคือสติไว้ติดกับเสาคือลมหายใจออกหายใจเข้า เมื่อจิตดิ้นรนไปข้างโน้นข้างนี้ไม่ได้อารมณ์ออกไม่ได้อารมณ์ตามที่เคยได้มาไม่อาจตัดเชือกคือสติให้ขาดแล้วหนีไปได้ ก็สงบอยู่ด้วยอุปจารสมาธิ และอัปปนาสมาธิฉันนั้นเพราะฉะนั้นโบราณอาจารย์ทั้งหลายจึงได้กล่าวว่า คนที่จะฝึกหัดลูกโค ต้องผูกลูกโคไว้ติดกับเสาฉันใด ภิกษุผู้ควรผูกจิตของตนไว้ให้มั่นในอารมณ์แห่งสติฉันนั้นดังนี้ เพราะฉะนั้นป่าหรือโคนต้นไม้หรือที่ว่างจากบ้านเรือนจึงสมควรเป็นที่เจริญอานาปานสติ อีกอย่างหนึ่งอาปานสตินี้เป็นยอดกรรมฐานในพวกกรรมฐานเป็นที่ตั้งแห่งการบรรลุคุณวิเศษและการอยู่สุขสบายของพระสัพพัญญูพุทธเจ้า และพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายผู้ไม่ละซึ่งที่บ้านใกล้ผู้ไม่ละซึ่งที่ใกล้บ้าน อันเกลื่อนกลนด้วยเสียงต่างๆมีเสียงสตรีบุรุษช้างม้าเป็นต้นไม่อาจทำให้สำเร็จอานาปานสติสมาธิได้ง่าย เพราะธรรมดาฌานย่อมมีเสียง เป็นเสี้ยนหนาม ส่วนพระโคโยคาวจรที่ไปเจริญอานาปานสติอยู่ในป่าอาจทำให้สำเร็จสมาธิได้โดยง่าย เวลาทำให้จตุตฌาน เกิดขึ้นด้วยอานาปานสติแล้ว ทำจตุตฌานนั้นให้เป็นที่ตั้งพิจารณาซึ่งสังขารทั้งหลายแล้วก็อาจให้สำเร็จซึ่งผลอันเลิศคือพระอรหันต์ได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นป่าหรือโคนต้นไม้หรือที่ว่างบ้านเรือนนั้นจึงจัดว่าเป็นเสนาสนะอันสมควรแก่การเจริญอานาปานสติกรรมฐาน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเปรียบเหมือนวัตถุวิชาจารย์ผู้ชำนาญในพื้นที่กล่าวคือวัตถุวิชาจารย์ผู้ชำนาญในพื้นที่ได้ตรวจพื้นที่เห็นว่า จักสร้างพระนครใดแล้ว ก็บอกแก่คนทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายจงสร้างพระนครลงในที่นี้ เมื่อสร้างพระนครนั้นเสร็จแล้ววัตถุวิชาจารย์นั้นก็ได้รับสักการะเป็นอันมาจากราชตระกูลชั้นใด สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรวจดูเสนาสนะอันสมควรแก่การเจริญอานาปานสติแล้วทรงสอนพระโยคาวจรว่า ควรเจริญพระกรรมฐานอยู่ในที่นี้เมื่อพระโยคาวจรเจริญกรรมฐานอยู่ในที่นั้นได้สำเร็จพระอรหันต์แล้ว สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้รับสักการะเป็นอันมากกว่า สัมมาสัมพุทโธวาตโสภควาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนี้ มากว่านะ สักการะเป็นอันมากว่าลดมา สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้รับสักการะเป็นอันมากว่า นะมากกว่าอะไรนะ มันสิกว่านั่นอะไรก็คือบ่มี สัมมาสัมพุทโธวัตตะโสภควาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนี้ ต้องว่าเราจะมีดังนี้เนาะ ภิกษุผู้เจริญอานาปานสตินั้นท่านกล่าวว่าเช่นกับเสือเหลือง คือธรรมดาพญาเสือเหลืองซึ่งไปแอบอยู่ในป่าหญ้าหรือป่าไม้หรือซอกเขาแล้วย่อมจับสัตว์ต่างๆมีกระบือป่าโคป่าม้าป่าสุกรป่าเป็นต้นเป็นภักษาหารฉันใด ภิกษุผู้เจริญกรรมฐานอยู่ในป่าเป็นต้นก็ได้สำเร็จอริยมรรคอริยผลตามลำดับฉะนั้น เพราะฉะนั้นพระโบราณอาจารย์จึงกล่าวว่าเสือเหลืองแอบจับสัตว์ป่าได้ฉันใด บุตรของพระพุทธเจ้าผู้ประกอบความเพียรผู้มีปัญญาเข้าไปสู่ป่าแล้วก็ได้ผลอันเลิศฉะนั้น ดังนี้เพราะฉะนั้นเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงแสดงเสนาสนะในป่า อันเป็นที่ควรเจริญกรรมฐานจึงได้ทรงชี้ไว้ว่าภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าหรือโคนต้นไม้หรือที่ว่างแล้วนั่งตั้งกายให้ตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้าเมื่อหายใจออกหายใจเข้าก็มีสติดังที่แสดงมาแล้วนั้น คำว่าป่านั้นได้แก่ป่าที่เกิดสุขวิเวกแห่งใดแห่งหนึ่งซึ่งมีอยู่ในนอกบ้าน ออกไปและได้แก่เสนาสนะป่าอันห่างจากบ้าน500ชั่วคันธนู โคนต้นไม้นั้นได้แก่ในที่ใกล้แห่งต้นไม้ที่ว่างบ้านเรือนนั้นยกป่าและโคนต้นไม้เสียแล้วเสนาสนะอีก7แห่งเรียกว่าที่ว่างบ้านเรือนทั้งนั้น เมื่อภิกษุได้เสนาสนะอันสมควรแก่ฤดูสมควรแก่ธาตุแล้วก็สงบอิริยาบถด้วยการนั่งตั้งกายให้ตรงตั้งสติไว้เฉพาะต่อกรรมฐานในที่นั้น การนั่งตั้งกายให้ตรงนั้นมีประโยชน์แก่ร่างกายในการเจริญกรรมฐานคือเมื่อนั่งตั้งกายให้ตรงกระดูกสันหลัง18ข้อ ก็ลำดับกันดีหนังเนื้อเส้นเอ็นไม่หดหู่ ไม่ทำให้เกิดสุขเวทนาโดยง่ายจิตย่อมตรงต่อกรรมฐาน คำว่ามีสติเฉพาะหน้าคือมีสติจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจออกมาถูกต้อง คำว่าเมื่อหายใจออกก็มีสตินั่นคือเมื่อภิกษุนั้นตั้งสติไว้อย่างนั้นไม่ละสติเสียเลยเวลาหายใจออกก็มีสติหายใจเข้าก็มีสติคือรู้ว่า เมื่อหายใจออกยาวหรือสั้นหายใจเข้ายาวหรือสั้นเป็นต้นก็รู้ได้ทั้งนั้น ข้อที่กล่าวถึงลมหายใจออกก่อนนั้นเพราะกล่าวตามหลักธรรมชาติคือธรรมชาติมีอยู่ว่า เวลาสัตว์ที่เกิดในครรภ์มารดาทั้งปวงคลอดจากครรภ์มารดานั้น ลมภายในครรภ์ ย่อมออกมาก่อนลมภายนอกจึงพัดเอาธุลีอันละเอียดเข้าไปสู่ภายในต่อภายหลัง กระทบเพดานแล้วก็ดันไปเพราะฉะนั้นจึงได้กล่าวถึงลมหายใจออกแล้วจึงกล่าวถึงลมหายใจเข้าต่อภายหลัง คำว่าลมหายใจยาวและสั้นนั้นได้แก่ลมหายใจนานและไม่นาน ลมหายใจออกหายใจเข้าในร่างกายแห่งช้างและงูย่อมทำให้ตัวช้างตัวงูค่อยๆเต็มแล้วค่อยๆออกมาจึงเรียกว่าลมยาวเมื่อทำร่างกายของสัตว์ที่สั้นที่มีร่างกายสุนัขเป็นต้นให้เต็มแล้ว ให้ออกให้เต็มเร็วและออกเร็วก็เรียกว่าสั้น มนุษย์ตัวบางจำพวกก็หายใจยาวเหมือนกับช้างและงูเป็นต้นบางจำพวกก็หายใจสั้นเหมือนสุนัขและม้าเป็นต้นเพราะฉะนั้น เมื่อลมออกนานเข้านานก็เรียกว่าลมยาวเมื่อลมออกสั้นเข้าสั้นก็เรียกว่าลมสั้น ส่วนภิกษุที่เจริญอานาปานสติได้ดีแล้วนั้นย่อมรู้จักลมด้วยอาการ9อย่างคือเมื่อหายใจยาวก็รู้ว่าหายใจยาวเมื่อหายใจสั้นก็รู้ว่าหายใจสั้นท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์ปฏิสัมภิทาว่าอย่างไรจึงเรียกว่าเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น อย่างนี้คือเมื่อหายใจออกยาวหรือสั้นหายใจเข้ายาวหรือสั้นฉันทะก็เกิด นับแต่ฉันทะเกิดแล้วไปลมหายใจก็ละเอียดเข้ากว่าแต่ก่อน เมื่อลมหายใจละเอียดเข้าก็เกิดปราโมทย์นับแต่เกิดปราโมทย์แล้วไปลมหายใจก็ละเอียดเข้าอีกเมื่อลมหายใจละเอียดเข้าจิตก็สงบอุเบกขาก็ปรากฏขึ้นลมหายใจออกหายใจเข้าเรียกว่ากาย ความปรารถนาเรียกว่าสติความเล็งเห็นเรียกว่าญาณคำว่าภิกษุพิจารณาเห็นกายนั้นได้แก่พิจารณาเห็นกองลมด้วยสติญาณนั้นสติและญาณนั้น ลมสี่ชนิดคือลมหายใจออกยาวหนึ่งลมหายใจออกสั้นหนึ่งลมหายใจเข้ายาวหนึ่งลมหายใจเข้าสั้นหนึ่งย่อมปรากฏที่ปลายจมูกดังนี้ คำว่าหัดศึกษาว่าเราจะกำหนดรู้กองลมทั้งปวงแล้วจึงจะหายใจออกหายใจเข้าในบาลีนั้น ได้แก่การหัดนึกว่าเราจะทำเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดแห่งกองลมทั้งปวงให้ปรากฏ แล้วจึงจะหายใจออกหายใจเข้าเมื่อภิกษุทำกองลมทั้งปวงให้ปรากฏดังนี้ก็เรียกว่าหายใจออกหายใจเข้าด้วยจิตอันประกอบกับญาณ ภิกษุบางองค์ปรากฏแต่ต้นลมเท่านั้นส่วนกลางลมปลายลมไม่ปรากฏภิกษุนั้นอาจจับต้นลมได้แต่ลำบากใจในกลางลมปลายลม บางองค์ปรากฏแต่กลางลมแต่ลมปลายลมไม่ปรากฏ ภิกษุนั้นก็อาจจับได้แต่กลางลมเท่านั้น ย่อมลำบากด้วยต้นลมและปลายลมบางองค์ปรากฏแต่ปลายลมต้นลมกลางลมไม่ปรากฏภิกษุนั้นก็อาจจับได้แต่ปลายลมเท่านั้น ย่อมลำบากใจด้วยต้นลมกลางลมบางองค์ก็ปรากฏหมดทั้งสิ้น อาจกำหนดได้ทั้งสิ้นไม่ลำบากด้วยต้นลมหรือกลางลมปลายลม แม้แต่อย่างใดเพราะฉะนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าย่อมศึกษาว่าเราจะกำหนดรู้กองลมทั้งปวงแล้วจึงจักหายใจออกหายใจเข้าเป็นต้น ที่ตรัสอย่างนั้นก็ด้วยมีพระพุทธประสงค์จะกำหนดรู้ต้นลมกลางลมปลายลมทั้งปวงคำว่าศึกษานั้นได้แก่ภาคเพียรพยายาม อีกอย่างหนึ่งความสำรวมของผู้เป็นเช่นนั้นเรียกว่าอธิศีลสิกขา ความตั้งใจมั่นของผู้เป็นเช่นนั้นเรียกว่าอธิจิตตสิกขา ความรอบรู้ของผู้เป็นเช่นนั้นเรียกว่าอธิปัญญาสิกขาการทำสิกขาทั้งสามนี้ให้มากด้วยการใส่ใจในลมหายใจนั้นเรียกว่าศึกษา ใครๆไม่ควรถือว่า ต้องกำหนดลมหายใจออกหายใจเข้าอย่างเดียวเท่านั้นไม่ควรทำอย่างอื่นเลยดังนี้ควรถือว่าเริ่มแต่กำหนดลมหายใจออกหายใจเข้าแล้วไป ต้องทำความเพียรในการที่จะทำให้เกิดความรู้เป็นต้นต่อไปอีกเพราะในบาลีว่าภิกษุนั้นย่อมศึกษาว่าเราจักกำหนดรู้กองลมทั้งปวงแล้วจึงจักหายใจออกหายใจเข้าดังนี้เป็นต้น คำว่าเราจะระงับกองลมแล้วจึงจักหายใจออกหายใจเข้านั้นคือให้พยายามทำให้ลมหยาบเป็นลมละเอียดลง แล้วจึงหายใจออกหายใจเข้าลมหยาบและลมละเอียดนั้นมีคำอธิบายดังต่อไปนี้คือ เมื่อภิกษุยังไม่ได้ตั้งใจกำหนดลมหายใจ กายและจิตก็ทุรนทุรายเมื่อกายและจิตทุรนทุรายลมหายใจก็แรงออก ก็ลมหายใจก็แรงออกทางจมูกบ้างทางปากบ้างลมหายใจนั้นก็เรียกว่าหยาบ เมื่อภิกษุกำหนดกายกำหนดจิตเป็นอารมณ์แล้วลมหายใจก็ละเอียดเกือบจะรู้ว่า มีหรือไม่มีเมื่อบุรุษวิ่งหรือลงจากภูเขาหรือยกของหนักลงจากศีรษะแล้วยืนอยู่ลมหายใจก็หยาบ เมื่อมนุษย์เมื่อจมูกไม่พอก็ออก และเข้าทางปากเมื่อบุรุษนั้นพักอาบน้ำดื่มน้ำแล้ว ห่มผ้าที่ชุ่มแล้วนอนอยู่ในที่ร่มเย็นๆลมหายใจจึงละเอียดลงฉันใด เมื่อภิกษุตั้งใจกำหนดลมหายใจแล้วลมหายใจก็ละเอียดฉันนั้นเพราะฉะนั้นโบราณอาจารย์ทั้งหลายจึงกล่าวไว้ว่าเมื่อกายและจิตทุรนทุรายลมหายใจก็หยาบเมื่อกายและจิตไม่ทุรนทุรายลมหายใจก็ละเอียดดังนี้ อันลมหายใจหยาบและละเอียดนี้ย่อมมีเป็นชั้นๆขึ้นไปคือลมหายใจในเวลายังไม่ได้สำเร็จปฐมฌานหยาบกว่าลมหายใจในเวลาใกล้จะสำเร็จปฐมฌานลมหายใจในเวลาใกล้จะสำเร็จปฐมฌานก็หยาบกว่าลมหายใจในปฐมฌานดังนี้เป็นลำดับขึ้นไปจนกระทั่งถึงลมหายใจในจตุตฌานเป็นที่สุดอันนี้สำหรับผู้เจริญสมถกรรมฐานส่วนผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้นมีคำอธิบายว่าลมหายใจในเวลายังไม่ได้พิจารณามหาภูตรูปเป็นลมหายใจหยาบลมหายใจในเวลาพิจารณามหาภูตรูปแล้วเป็นลมหายใจละเอียดลมหายใจในเวลาพิจารณามหาภูตรูปซึ่งนับว่าเป็นลมละเอียดนั้นก็ยังหยาบกว่าลมหายใจในเวลาพิจารณาอุปาทายรูปลมหายใจในเวลาพิจารณาอุปาทายรูปก็ยังเป็นลมหายใจหยาบกว่าเวลาพิจารณารูปทั้งสิ้น ลมหายใจในเวลาพิจารณารูปทั้งสิ้นนั้น ก็ยังหยาบกว่าลมหายใจในเวลาพิจารณาอารูปลมหายใจในเวลาพิจารณาอารูปก็ยังหยาบกว่าลมหายใจในเวลาพิจารณาทั้งรูปและอรูปลมหายใจในเวลาพิจารณาทั้งรูปและอรูปก็ยังหยาบกว่าลมหายใจในเวลาพิจารณาปัจจัยที่ให้เกิด รูปและอรูปลมหายใจเวลาพิจารณาปัจจัยก็ยังหยาบกว่า ลมหายใจในเวลาเห็นนามรูปพร้อมทั้งปัจจัย ลมหายใจในเวลาเห็นนามรูป พร้อมทั้งปัจจัยก็ยังหยาบกว่าลมหายใจในวิปัสสนาอันมีลักษณะเป็นอารมณ์คือวิปัสสนาที่ยังอ่อนก็ยังหยาบกว่าลมหายใจในวิปัสสนาที่แก่กล้า ขอให้ท่านทราบขอให้ทราบว่าลมหายใจหยาบและละเอียดย่อมมีเป็นชั้นๆดังที่ว่ามาแล้วนี้ คำว่าภิกษุนั้นย่อมศึกษาว่าเราจักระงับกายสังขารแล้วจึงจักหายใจออกหายใจเข้าในบาลีนั้นมีคำอธิบายว่ากายสังขารนั้นได้แก่ลมหายใจ เพราะเหตุว่าลมหายใจเป็นของเนื่องอยู่กับกายเมื่อทำลมหายใจให้ละเอียดลงไปเรียกว่าทำกายสังขารให้สงบ เมื่อทำกายสังขารให้สงบแล้วก็ได้สำเร็จปฐมฌานส่วนคำว่า เราจะกำหนดรู้ปีติสุขแล้วจึงจักหายใจออกหายใจเข้าเราจะกำหนดรู้จิตสังขารแล้วจึงจักหายใจออกหายใจเข้าเราจักระงับจิตสังขาร จิตตสังขารแล้วจึงจักหายใจออกหายใจเข้าเราจะกำหนดรู้จิตแล้วจึงจักหายใจออกหายใจเข้าเราจะทำจิตให้บันเทิงยิ่งแล้วจึงจักหายใจออกหายใจเข้าเราจะทำจิตให้หลุดพ้นจากพิจารณาความไม่เที่ยงจากพิจารณาความคลายจากพิจารณาความดับจากพิจารณาความสละแล้วจึงจะหายใจออกหายใจเข้าในพระบาลีนั้นเป็นข้อปฏิบัติสำหรับผู้ใดสำเร็จฌานแล้ว เพราะฉะนั้นผู้เจริญอานาปานสติกรรมฐานข้อนี้จึงได้สำเร็จพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา โดยเหตุนี้กุลบุตรผู้ต้องการวิมุตติคืออรหันต์ จึงควรทำตามหน้าที่ของกุลบุตรผู้จะเริ่มเจริญกรรมฐานตั้งแต่ต้นไป มีการทำศีลให้บริสุทธิ์เป็นเบื้องต้น เพราะฉะนั้น ท่านจึงกล่าวไว้ในอรรถกถา ถึงการทำศีลสี่อย่าง ให้บริสุทธิ์เป็นต้นดังจักยกขึ้นแสดงในการข้างหน้าส่วนในการนี้ของงดไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการ